มีแรงน่าจะเพื่อเขม่าตัวนี้นะครับ ไปเกาะโดนถ่านตัวนี้นะครับ ถ่านสองอันนี้นะครับ ก็จะเป็นบวกลบ จะเป็นกระแสไฟฟ้าวิ่งมาหาตัว นี้นะครับ แกนทองแดงตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้หมุน แต่ว่าพอดีว่าตัวนี้ มันมีเพือกเขม่านะครับเนี่ยครับ มาเกาะตาม แกนทองแดงแบบนี้นะครับ เลยทำให้กระแสไฟวิ่งไม่ได้ แล้วก็อาจจะวิ่งไม่ เดี๋ยววันนี้เรามาซ่อม เซ็นทรัลล็อกของรถยนต์ ที่กดรีโมทแล้วมันไม่ยอมล็อก ตัวนี้ไม่ขยับล็อกให้ แต่ตัวนี้มันขยับนิดเดียวเวลากดล็อก มันจะขยับนิดเดียวแค่นี้เอง ปกติมันต้องกดล็อกปุ๊บมันจะวิ่งแบบนี้แบบนี้ เดี๋ยววันนี้เรามาผ่าดู อันนี้เป็นของ อเวนซ่า ปี สองพันสี่ ถ้าผ่าแล้วถ้ามอเตอร์ เสียก็จะได้สั่งมาเปลี่ยนมันจะได้ถูกๆ ตัวนี้ถ้าซื้อใหม่น่าจะหลักพัน เดี๋ยววันนี้เรามาผ่าดูข้างในกันครับ กดสต็อปก่อน เรามาเป่านะครับ ใช้ไดร์เป่าความร้อน ที่ต้องการแกะขอบตรงนี้นะครับ เพราะว่าทากาวไว้ เป่าไปเลย แล้วก็ใช้เหล็กงัดขอบของนี่นะครับ แน่นมากเลย ถือว่าทำมาดีมาก ถ้าใช้น็อตขันก็จะดีหน่อย จะได้ซ่อมกันเองได้ครับ ถ้าแกะเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายคลิปอีกรอบหนึ่งครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ทำการแกะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน นี่นะครับ นี่คือข้างในมันนะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นไฟบวกลบ ที่กดรีโมทแล้วมันจะส่งไฟกระแสไฟมาล็อกประตู สอง สองตัวนี้ก็จะมาแหย่ใส่มอเตอร์ แล้วก็ทำให้มอเตอร์ทำงาน แล้วก็ตามกระบวนการกลไกของมันก็จะมาหมุนตัวนี้ล็อก เดี๋ยวเรามาเช็คดูว่า เฟืองตัวนี้กับเสาตัวนี้หลวมไหม ถ้าหลวมเราก็จะได้ซ่อม ถ้าเกิดว่ามอเตอร์เสียเราก็จะได้เปลี่ยน เดี๋ยวเรามาดูกัน ทำการแกะมอเตอร์ก่อน อันดับแรก นี่นะครับมอเตอร์ อืมนี่นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ เฟืองปกตินะครับเฟืองปกติหมดเลย ไม่มีรูดนะครับใช้ได้ปกติ โอเค ตัวนี้ ใช้ได้ ไม่รูด เสียเปล่าเนาะ ตัวเล็กนะครับตัวนี้ ขั้นตอนต่อไปเลยเราไปเช็คไฟนะครับว่ามันออกจากตรงนี้กี่โวลต์ นี่ครับสองเสาตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไฟมาตัวนี้สิบสองโวลต์ ก็แปลว่ามอเตอร์เสีย เราก็จะทำการเปลี่ยนมอเตอร์ไปเลย นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเช็คไฟกัน โอเคนะครับเรามาเช็คไฟว่าไฟออกไหมครับเช็คสองขั้วนี้นะครับบวกลบ ตัวนี้นะครับแล้วเรามาดูมิเตอร์ตัวนี้ว่ามีไฟวิ่งไหมเดี๋ยวผมจะกดตัวนี้นะครับ โอเคนะครับไฟมาอยู่ นะครับกดล็อกไฟมา กดปลดล็อกไฟมา ปกตินะครับ ทีนี้ก็ ปล่อยไป น่าจะเกิดจาก มอเตอร์ตัวนี้เสียนะครับ นี่ครับมันหมุนช้ามากนะครับเวลาเราเสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไป นี่นะครับ เราดูแกนตัวนี้นะครับ มันหมุนอยู่แต่มัน ไม่มีแรงนะครับ กดล็อก เห็นไหมครับแกนตัวนี้เดี๋ยวซูมใกล้ๆ เอากล้องไม่โฟกัส เดี๋ยวโฟกัสกันโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะกดตัวนี้นะครับ อ่าหมุนนะครับ แต่มันไม่มีแรงนะครับผมจับไว้นิดเดียวนะครับ จับไว้ อืมกดล็อกแรงอยู่ พอปลดล็อกพอได้อยู่ เนี่ยครับมันไม่มีแรงนะครับ ขยับนิดเดียว เนี่ยนะครับ นะ มอเตอร์น่าจะเสื่อมนะครับ โอเคนะครับ แล้วเวลาทดสอบตัวนี้ต้องมากด ปุ่มตัวนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับปุ่มตัวนี้ ปล่อย เพื่อป้องกันเสียงดังนะครับ ถ้ากดล็อก กับปลดล็อกถ้าเรามาปลดล็อก กับล็อกเดี๋ยวมันต้องทำงานพร้อมกับปุ่มนี้ด้วยนะครับ จำลองในการปิดประตูนะครับปิดประตูปุ๊บกดล็อก ถ้าเราไม่กดไว้แล้วเราไปกดล็อกมันจะร้องนะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ สรุปแล้วตัวนี้เสียนะครับ นี่ครับเมื่อกี้ได้ทำการแกะมอเตอร์นะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ได้ ซื้อใหม่อยู่แล้วก็เลยแกะดูนะครับเผื่อได้ซ่อมได้ สรุปแล้วแกะมาเจอพวกเขม่าแบบนี้นะครับเต็มไปหมดเลย นี่นะครับดำๆนะครับ ที่มันไม่มีแรงน่าจะเพื่อเขม่าตัวนี้นะครับไปเกาะโดนถ่านตัวนี้นะครับถ่านสองอันนี้นะครับก็จะเป็นบวกลบ จะเป็นกระแสไฟฟ้าวิ่งมาหาตัว นี้นะครับแกนทองแดงตัวนี้นะครับก็จะทำให้หมุน แต่ว่าพอดีว่าตัวนี้มันมีเพือกเขม่านะครับเนี่ยครับ มาเกาะตาม แกนทองแดงแบบนี้นะครับเลยทำให้กระแสไฟวิ่งไม่ได้แล้วก็อาจจะวิ่งไม่สะดวกอาจจะมีหมุนอยู่นิดนึง นะครับ ทางที่ดีก็ทำการซื้อมอเตอร์ตัวนี้ครับซื้อมาใหม่จาก Shopee ก็มีขายนะครับแต่เราจะ สั่งมาเปลี่ยนดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะลองทำความสะอาดแล้วก็ประกอบไว้เหมือนเดิม แล้วก็จะติดตั้ง ลองดูว่ามันจะใช้งานได้ไหม โอเคนะครับเดี๋ยวรอ ชมอีกทีนะครับเดี๋ยวประกอบเสร็จก่อน